แม่นกเขาหายแล้วเนาะ
หายแล้วเจ้าค่ะ
ที่เรื่องอะไรเป็นหวัดค้ำตัวเป็นปกติเนาะอากาศเรื่องของอากาศ ทีนี้เราสนทนาธรรมะเนาะ อย่างเหตุการณ์จริงสมมติว่าเราเอาเคสของ โยมแม่นกเขา ก็เรียกว่ามีความป่วยนะ ความป่วยคือความไม่สบายทางร่างกายนะ มันมีก็อย่างที่รับรู้นั่นแหละว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นความไม่สบายกาย เขาเรียกว่าทุกข์ ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ เป็นทุกข์นะเพราะฉะนั้นที่มันมีความไม่สบายกายเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่ากายเป็นทุกข์ แต่บางคน มันไม่ใช่ว่าแค่กายเป็นทุกข์อย่างเดียวมันเป็นทุกข์ทางใจด้วย คือรู้สึกว่าไม่ชอบรู้สึกว่าเราแย่รู้สึกว่าเราไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นสิ่งนี้อันนี้ก็คือเป็นทุกข์ เราปฏิบัติธรรมเนี่ย เป้าหมายหลักก็คือเพื่อพ้นทุกข์ถูกไหม เพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุการณ์จริงอย่างนี้ เราใช้หลักธรรมยังไง ระหว่าง ที่มันป่วย เล่าให้หลวงพ่อฟังดิ พูดตามที่เข้าใจนะเพราะว่าแม่ชีก็บวชมาใช่ไหม บวชมาก็เพื่ออะไรล่ะเราถามก่อนเรา
เพื่อ จะพ้นทุกข์
นี่คือเป้าหมายสูงสุดคือพ้นทุกข์ แต่ความจริงทุกข์เกิดแล้วถูกไหม คือความป่วย
แต่ก็พ้นไปแล้วเจ้าค่ะเพราะว่าหายแล้ว
หายแล้วใช่ไหมโอเค ใช้ได้เลย หายแล้วทุกข์ดับแล้วถูกปะ
ยังมีนิดหน่อยเจ้าค่ะแต่ว่ายังดีขึ้น
เพราะงั้นพูดถึงปัจจุบันที่ว่ายังมีอยู่นิดหน่อยใช่ไหม ยังมีอยู่นิดหน่อย แล้วเราจะพ้นมันได้ยังไง ถามไหมคิดถามเพื่อเพราะเราคุยกันเรื่องพ้นทุกข์ไง เพราะว่าการพ้นทุกข์คือต้องพ้นทุกข์ในปัจจุบันถูกปะไอ้ที่อดีตมามันผ่านไปแล้วมันหมดแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยทุกข์มีอยู่ก็คือที่เรียกว่ายังมีอยู่ถูกไหม พ้นมันได้ยังไง ดับทุกข์ได้ยังไง เอาวิชาความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดที่บวชมาทั้งหมดที่อะไรเนี่ยลองพูดให้หลวงพ่อฟังอย่างนี้
ไม่รู้เลยเจ้าค่ะก็ต้องกินยา
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนะกินยารักษานี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ ไม่เป็นทุกข์ทางใจ
ใจก็ไม่ทุกข์อะไรนะเจ้าค่ะ
ใจไม่ทุกข์ใช่ไหม บอกให้หลวงพ่อฟังที่ว่าทำไมอ่ะใจไม่ทุกข์
ไม่มีเรื่องอะไรนะเจ้า ไม่มีเรื่องที่จะ ทุกข์ไม่มีเรื่องอะไร
ใจไม่ทุกข์เนาะ
ไม่ทุกข์
เพราะว่าเราปฏิบัติธรรมขั้นสูงสุดนะคือใจไม่ทุกข์ แต่ทุกข์กายมันมีก็มีของมันถูกปะ ทุกข์ป่วยทุกข์เจ็บทุกข์หิวทุกข์ร้อนทุกข์หนาวเนี่ยก็เป็นเรื่องของกาย ถ้าปฏิบัติธรรม เขาเรียกว่าถึงที่สุดแห่งทุกข์คือไม่ทุกข์กับคือใจไม่ทุกข์กับสิ่งนั้น เพราะนั้นถ้าใจไม่ทุกข์ในปัจจุบันนี่คือ จบไปแล้วในปัจจุบัน ทีนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องใจไม่ทุกข์ สมมติเรารู้อยู่แก่ใจจริงๆนะว่าใจไม่ทุกข์เนาะ เราจะรู้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยมันป่วยมันเจ็บก็ไม่เห็นเดือดร้อนใจ ใจไม่ทุกข์ แสดงว่าเรารู้จักเรื่องใจไม่ทุกข์แล้ว ถูกต้องไหม รู้จักว่าใจไม่ทุกข์อ๋อคือสภาพปกติอย่างนี้ แล้วทีนี้ถ้าต่อมาเกิดมันไม่ปกติคือหงุดหงิดสมมตินะ แต่นี่มันเป็นเรื่องอนาคตอีกเราก็ไม่อยากพูด เอาเป็นว่า ถึงแม้ว่ากายเป็นทุกข์ แต่ใจไม่ทุกข์อันนี้คือจุดจบของชีวิตของการประพฤติธรรม ถ้าเราเข้าใจเรื่องใจไม่ทุกข์แบบนี้ก็ ต่อมาสมมติว่า จะป่วยหนักนะจะป่วยเจ็บป่วยมากกว่านี้เพราะทุกคนจะต้องประสบแต่เป็นเรื่องอนาคต ถ้าขณะปัจจุบันนั้นๆใจไม่ทุกข์นั่นแหละคือ เกิดมาชาตินี้คือไม่เสียเปล่า เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราก็คือเรื่องใจไม่ทุกข์ หลวงพ่อพูดเร็วไปไหมเรา ฟังทันไหม ฟังได้เนาะ ไม่เร็วนะ คือคน ถ้าไม่เรียนธรรมะเนี่ยเขาแยกระหว่างกาย กับจิตกับใจไม่ได้เขาแยกไม่เป็น เพราะเขารวมเป็นเนื้อเดียวไปเลยคือเป็นเรา เนาะ ทั้งกายทั้งจิตรวมมามัดเป็นก้อนเดียวเลยคือเรา ไอการที่เข้าใจผิดหรือสำคัญผิดว่าเราเนี่ย อันเนี้ย ถ้าสมมติว่าเข้าใจว่าเป็นเราจริงๆนะอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการเข้าใจผิด แต่ว่าถ้าเราเรียกสื่อสารกันบอกอันนี้ก็เรียกว่าเราว่าเรา แต่ลึกๆคือไม่เข้าใจผิดอย่างนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้า มีความหลงผิดจริงๆว่ามีเราจริงๆ พระพุทธเจ้าจะบอกว่าไม่มีเราไม่มีเราเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะเถียงคอเป็นเอ็นเลยบอกไม่มีเราได้ไงก็เนี่ยนั่งอยู่นั่งอยู่พระพุทธเจ้าบอกว่าที่นั่งเนี่ยมันเป็นรูป มันไม่ใช่เรา เพราะนั้นจะต้องมีปัญญาถึงขั้นรู้จัก ขั้นปรมัตถ์คือถึงขั้นรู้จักขั้นสุดยอดก็คือว่าจริงๆอ่ะความเป็นเราที่แท้จริงไม่มีนะ มีแต่รูปกับนามหรือว่ามีแต่กายกับใจ กายก็ไม่ใช่เรา จิตใจก็ไม่ใช่เรา ต้องมีปัญญาถึงขั้นตรงนี้นะถึงจะแจ่มแจ้งจริงๆ แต่ว่าถ้าสมมติ ขณะที่หลวงพ่อพูดอย่างนี้รู้สึกว่า ฟังไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจแสดงว่าปัญญายัง คือมันยังไม่เกิดถึงขั้นนี้ เนาะแต่ว่าถ้าเข้าใจแล้วอ๋อใช่ใช่ ที่บอกว่ากายนี้จิตนี้ไม่ใช่เราคือเข้าใจแจ่มแจ้งหรือว่าไม่ใช่เราจริงๆอย่างเงี้ยถือว่า มีปัญญา ทีนี้ เข้าใจไหม แจ่มแจ้งไหม นี่คือวิธีเช็คเนาะถามตอบกันเพราะว่าการสนทนานี่เราหลวงพ่อไม่ได้พูดคนเดียวแต่เราจะคุยเพื่อแลกเปลี่ยนกันเพื่อไปรู้ว่ามันยังติดตรงไหน โยมยังติดตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็จะต่อยอดจะปลดล็อก นะปลดล็อกปลดล็อก พอเข้าใจว่าไม่ใช่เรา แต่บางทีเนาะ บางทีอ่ะคือ สิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยเข้าใจหมดแล้วว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรา แต่พอเอาเข้าจริงเนาะ มันเป็นเราอะตรงเนี้ย <laughs> คือมันไปหลงนะโยม คือมันหลงมันลืมไปว่าแท้จริงอะ มันเป็นแค่สักแต่รูปสักแต่ว่ากายสักแต่ว่าใจเนาะไม่ใช่เราแต่พอลืมเมื่อไหร่นะ มันเข้าไปยึดถือเลยว่าเป็นเรา อย่างเช่น สมมุติว่า กำลังคุยกันเนี่ยบอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่มีเราไม่ใช่เรา แต่พอคนอื่นเขามาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ก็บอกว่า คุณอะยังรู้ไม่จริงคุณได้แต่จำ โกรธขึ้นมาแสดงว่า ลืมไปแล้วว่า ลืมไปว่าจริงๆไม่มีเราแต่พอเขาพูดอย่างนั้นมันไปยึดเลยว่าเขามาว่าเรา <laughs> เขามาว่าเราตรงเนี้ยเห็นไหม มันไปหลงยึดว่าเป็นเราก็เลยทำให้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมา แต่ถ้ามีสติปัญญาดีๆ เขาจะพูดอะไรมาก็ได้ยินอยู่ แต่ก็มีปัญญาอยู่ว่าเขาพูดก็พูดไป พูดไปก็ว่าเขาว่าเราแต่จริงๆอ่ะ มันไม่มีเราหรอก <laughs> มันจะเป็นที่เขาพูดเอาเอง <laughs> อย่างนี้ก็จะไม่หวั่นไหวไม่โกรธไม่อะไร คุยให้หลวงพ่อฟังบ้าง <laughs> ติดขัดตรงไหนยังไงเรามาต่อมายอดมาคุยกัน ว่า ปัจจุบันเนี่ย มันติดขัดตรงไหน มันยังเหลืออะไรอยู่ที่เรายังไปไม่ถึง แล้วเราจะไปให้ถึง สมมติว่า พูดถึงว่านิพพานเนาะเพราะว่าทุกคนปฏิบัติที่สุดแห่งทุกข์คือเหมือนกับว่าพ้นทุกข์ ที่เรียกว่านิพพาน ทีนี้ ไอเราเกิดมาตั้งแต่เกิดมาเนาะเราไม่เคยรู้จักนิพพานเนาะ แล้วนิพพานมันคืออะไรล่ะ พอนิพพานคืออะไรปั๊บก็ เอาตัวเราไปค้นไปหาเนาะ เอาตัวเราไปฝึกเพื่อจะถึงนิพพาน แล้วก็ฝึกเอาตัวเราไปฝึกนะเพื่อให้เราถึงนิพพาน ฝึกแล้ว1 ปี 2 ปี 3 ปีแต่ก็ยังไม่รู้จักว่านิพพานมันอยู่ที่ไหนวะ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยก็ยังหาไม่เจอ อย่างนี้จะทำไงอ่ะ เมื่อไรจะเจอ <laughs> นี่คือบางทีมันเป็นโจทย์ไงเป็นโจทย์ปั๊บ ถ้า ถ้ามีคนถามขึ้นมาว่าไอ้ที่ปฏิบัติอย่างนั้นแล้วมันจะถึงนิพพานเมื่อไหร่ยังไงเจ้าตัวก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ยังไม่รู้จัก <laughs> ก็เลยไปหา แต่ตอนไปหาเนี่ยเรารู้ไหมว่าเอาตัวเราไปหาถูกไหม เอาเนี่ยตัวเราไปหาเพื่อให้ตัวเราไปพบไปถึง ถ้าอย่างนี้ยังไงก็หาไม่พบ แล้วก็ไม่มีวันจะพบด้วย เหตุที่ไม่พบเพราะเหตุว่ายังหลงผิดอยู่ว่ายังมีตัวเรา หลงผิดว่ายังมีตัวเรา เราก็พยายามจะไปให้ถึง วิธีที่ลัด ที่ง่ายที่สั้นที่สุดให้รู้ว่า ไอ้ตัวเราผู้ไปหาผู้ไปค้นไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสังขาร ให้เห็นตัวนี้เลยนะให้เห็นไอ้ตัวที่ไปหาไปค้นเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่ง พอเห็นว่ามันเป็นสังขารปั๊บความเป็นตัวเราดับ เพราะเห็นถูกต้องว่า ไอ้ตัวเราที่ดิ้นรนจะไปหาเนี่ย มันก็คือ รูปธรรมนามธรรมคือรวมทั้งหมดนั่นแหละ มันเป็นสังขารปรุงแต่ง มันเป็นสังขารนะ เมื่อรู้ว่ามันเป็นสังขารเสร็จแล้วเนี่ย เพราะว่าเราเข้าใจแล้วเนี่ยว่า สิ่งใดเป็นสังขารมันย่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ เป็นอนัตตา พอเห็นสังขารก็คือเห็นตัวเรานั่นแหละ พอเห็นตัวเราปั๊บ อ้าว นี่ถ้าไม่เห็นมันนะมันก็ยัง ดำรงอยู่ว่ายังเป็นตัวเราอยู่แต่พอเห็นตัวเราปั๊บอ้าวตัวเราเป็นสิ่งถูกเห็นนี่ มันเป็นสังขาร แล้วก็สิ้นยึดไม่ยึดถือตัวเรา <laughs> ไม่ยึด เมื่อไม่ยึดนี่ไงคือ พ้นแล้ว พ้นตรงไหนเมื่อไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์สิ ใช่ไหม เมื่อไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์ แล้วไอ้ตัวไอ้สังขารนี่แหละคือตัวทุกข์ เมื่อรู้ทุกข์ แล้วไม่ยึดทุกข์ มันก็พ้นทุกข์ พ้นทุกข์คือนิพพาน เพราะนั้นนิพพานเนี่ยคือต้องรู้ตัวเรา รู้แล้วไม่ยึดถือ เมื่อไม่ยึดถือตัวเราจะแก่จะเจ็บ ก็ไม่ยึดแล้วไง มันก็เลยพ้นทุกข์มันไม่มีทุกข์นี่ไงคือนิพพาน เพราะนั้นนิพพานไม่ใช่ว่าเอาตัวเราไปหา เพียงแต่ให้รู้ตัวเรา เนี่ยรู้สึกตัวไง เมื่อรู้ตัวเรา แล้วก็เข้าใจถูกต้องว่าโอ้ ตัวเรานี่มันเป็นสังขารปรุงแต่งมันเป็นตัวเกิดตัวแก่ตัวเจ็บตัวตาย ถ้าไม่ยึดก็ไม่มีผู้ตายไปกับมัน ถ้าไม่ยึดก็ไม่เป็นผู้เจ็บไปกับมัน ถ้าไม่ยึดก็ไม่เป็นผู้แก่ไปกับมัน มันก็หลุดพ้นไง เมื่อหลุดพ้นแล้วก็คือว่างเปล่า ว่างจากตัวตนก็คือถึงนิพพานเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนิพพานไม่ใช่ว่าต้องไปหาไปเดินจงกรมหาไม่ใช่นะ ให้รู้สึกตัว รู้สึกตัว เอาหลวงพ่อพูดแบบนี้ไม่รู้ว่างงไหม โยมเข้าใจไหมอธิบายหลวงพ่อที่ว่าเข้าใจยังไงที่หลวงพ่อพูด เพื่อ ยืนยันว่าเข้าใจ หรือไม่เข้าใจ ตัวตอบกันคุยกัน
ว่ายังไงเจ้าค่ะ อธิบาย
ไม่
ที่ฟังมานี่เจ้าค่ะแบบไหน
หมายถึงว่าที่หลวงพ่อพูดอย่างนี้คือ เข้าใจไหม
เข้าใจ
แจ่มแจ้งไหม
แจ่มแจ้งอยู่เจ้าค่ะแต่อธิบายไม่เป็น
โอเคนะความรู้สึกว่าชัดเจนนะ
ชัดเจนอยู่เจ้าค่ะ
แจ่มแจ้งนะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าถ้าแจ่มแจ้งแบบนี้คือเหมือนกับว่ามันมีปัญญาสามารถเห็นตามได้ พอเห็นตามได้ปั๊บ
ก็ตัวไหนติดขัดก็จะมาพิจารณา ปรับปรุงตัวเองเจ้าค่ะแต่อธิบายไม่เป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าบางทีเหมือนกับว่ารู้แต่ว่าเราพูดไม่ถูกไง
เจ้าค่ะ
เหมือนกับปัจเจกพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะรู้ได้เฉพาะตนเจ้าค่ะอธิบายไม่เป็น
ท่านจะรู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์เนาะแต่ท่านสอนใครไม่เป็น
เจ้าค่ะ
คือเหมือนไม่รู้จะพูดยังไง ทีเนี้ย
แต่ว่าพูดอะไรมาก็เข้าใจแล้วอันตัวไหนผ่านก็ อันนี้ก็แสดงว่าใช้แล้วแต่ตัวไหนไม่ผ่านก็มาปรับปรุงอ๋อตัวนี้จะต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ถึงจะหลุดพ้นก็ฟังไปก็ทำอย่างนี้เจ้าค่ะแต่อธิบายไม่เป็น
แล้วที่แก่นของมันนะ <coughs> การหลุดพ้นเนี่ย ความรู้สึกตัวคือต้องเดี๋ยวนี้ตอนนี้เท่านั้นเอง ปัจจุบันขณะนี้รู้ตัว เมื่อรู้ตัวเนี่ยเช่นว่ารู้ตัวว่าตัวนั่งอยู่ใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย พอหลวงพ่อพูดชี้นำปั๊บบอกว่าให้รู้ตัว ปั๊บ แล้วก็หลวงพ่อไปเหมือนกับว่าชี้บอกว่าตัวคือตัวที่นั่ง เห็นไหมพอพูดอย่างนี้ปั๊บมันก็เห็นตัวว่าตัวนั่งอยู่จริงๆ พอตัวนั่งอยู่จริงๆเนี่ย เราต้องมีปัญญาต่อว่าไอ้ตัวที่นั่งเนี่ยจริงๆอ่ะ ก็คือมันเป็นสิ่งถูกรู้ ก็คือจะเรียกว่ารูปก็ได้เนาะจะเรียกว่าทั้งตัวก็ได้แต่มันเป็นสิ่งถูกรู้ไง เนี่ยที่นั่งอยู่ มันเป็นสิ่งถูกรู้ว่านั่งอยู่ นะ แต่ ตัวไหนเป็นตัวหลุดเป็นตัวพ้นก็คือตัวรู้ รู้ตัว ตัวเป็นสิ่งถูกรู้ รู้ เป็นความไม่มีตัว รู้ไม่มีตัวไม่รู้มันอยู่ไหนแต่มันรู้ได้ว่ามีตัว นะเพราะฉะนั้นรู้นี่แหละมันจึงเป็นความหลุดออกจากตัว แต่เราไม่ต้องไปทำหลุดนะแต่ว่าเข้าใจด้วยปัญญาว่าอ๋อตัวเป็นสิ่งถูกรู้ แต่รู้มันไม่มีตัว เมื่อตัวเป็นสิ่งถูกรู้ซึ่งตัวเนี้ยใครๆก็รู้ว่าตัวเนี้ยต้องเกิดมาแล้วเนี่ยต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือสังขารเกิดแก่เจ็บตาย แต่ไอ้รู้ มันไม่มีตัว มีอยู่แต่มันไม่มีตัวมันจึงพ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย นี่มันจึงหลุดพ้นเพราะนั้นการหลุดพ้นได้ก็เพราะรู้นี่แหละ ธรรมชาติรู้คือธรรมชาติที่หลุดพ้น หลุดพ้นจากตัวมันก็พ้นตัว แล้วเวลาตัวเนี่ยเวลาแก่เวลาเจ็บเวลาตายเนี่ยก็เอาไปเผาสมมตินะอันนี้พูดถึงเรื่องตัวเนาะ แต่รู้ว่า มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏมันไม่ถูกเผาด้วย เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่มันหลุดมันพ้นไปแล้ว มันก็เลยไม่ถูกเผา ก็เลยเผาก็เผาไปเน่าเปื่อยก็เน่าเปื่อยไปแต่รู้เป็นธรรมชาติเรียกว่าเป็นธาตุรู้เป็นพุทธะเป็นพุทธะ พุทธะเนี่ยไม่ตาย พุทธะแปลว่าผู้รู้ เพราะฉะนั้นผู้รู้เนี่ยผู้รู้เรานั่นแหละนั่นคือพุทธะ พุทธะไม่ตาย พุทธะก็ไม่เคยเกิดมาเพราะว่าไม่เคยปรากฏให้ใครเห็น จับต้องไม่ได้แต่เข้าใจได้ว่ามีอยู่ เพราะว่าถ้าพุทธะไม่มีแล้วจะรู้ได้ไงว่าเรานั่ง นั่นแหละพุทธะเนี่ยคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานคือผู้พ้นแล้ว เพราะนั้นคำว่าพุทธะมันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่รูปร่าง ไม่มีรูปร่าง แต่เป็นสภาพธรรมะที่ไม่ปรากฏ จึงไม่แก่ไม่เจ็บและก็ไม่ตาย นี่คือพุทธะองค์แท้องค์จริง ที่เราเห็น อันนี้ก็เป็นองค์ปลอมเป็นจำลองเป็นภาพมายังถูกเห็นเนาะ แต่พุทธะองค์จริงเห็นไม่ได้แต่เขาเห็นเราได้ว่าเรานั่งเราเดินเรานอน แล้วก็ต่อให้สมมติว่ามีที่เรียกว่าพุทธเจ้าเป็นรูปที่เดินนะอันนั้นก็ไม่ใช่พุทธะองค์จริงอันนั้นก็คือขันธ์ห้าเหมือนเดิม พุทธะองค์จริงมองไม่เห็น เพราะไม่ปรากฏ แล้วก็เป็นอมตะคือไม่ตาย เพราะนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้พ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ก็คือ แค่รู้ตัวเราแค่นั้นแหละพ้นแล้วแต่ให้รู้ถูกจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าคิดเอาว่ารู้แล้ว มันต้องรู้จริงๆนะ หลวงพ่อพูดธรรมะ ในฐานะที่ว่าพวกเราก็เป็นนักบวชผู้ปฏิบัติดีเนาะปฏิบัติชอบเพื่อ ถึงที่สุดแห่งทุกข์หลวงพ่อจึงพูดถึง ธรรมะระดับนี้ หลวงพ่อไม่ได้พูดถึงเรื่องการให้ทานรักษาศีลเพราะอันนั้นมันเป็นบาทฐานซึ่งโยมก็ทำอยู่แล้ว แต่อันนี้มันเป็นขั้นปัญญาขั้นหลุดพ้น ซึ่งไม่ใช่ว่าใครจะฟังได้ จะเข้าใจง่ายๆเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ยากยากที่สุดก็ได้ เพราะว่าถ้าง่ายคนก็พ้นทุกข์กันหมดแล้ว แต่ทีนี้เราเห็นว่านี่ก็เป็นนักบวชเนาะก็เอาประสบการณ์จากการเรียนรู้มาก็มาบอกมาเล่ามาชี้ให้เห็น จะได้เข้าใจตาม ถ้าไม่เข้าใจตามก็คุยกันทุกวันแหละถ้าหลวงพ่อยังอยู่นี่เนาะวันๆนึงก็คุยวันละเล็กวันละน้อยเพื่อ ต่อยอดให้เกิดความชัดเจนชัดเจนก็คือรู้แจ้งต่อตัวเรานี่แหละว่าตัวเราเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ยึดถือ ก็พ้นทุกข์ไป หลวงพ่ออันนี้เล่าว่า คือหลวงพ่อมันเป็น สไตล์ที่พูดได้แนวนี้ หลวงพ่อจะพูดในแนวว่าทำบุญแล้ว อานิสงส์ของบุญได้อะไรบ้างต้องเป็นยังไงบ้าง หลวงพ่อพูดไม่ถูกพูดไม่เป็น เพราะว่าไม่ค่อยสนใจตรงนั้น เนาะ ไม่สนใจเพราะว่ามันมองถึงมันข้ามช็อตไปเลยว่าในเมื่อไม่มีตัวเราเนี่ยแล้วใครจะได้บุญ บุญมีบุญมีที่ทำมันต้องเป็นกุศลอยู่แล้วใช่ปะ ทำบุญพูดดีทำดีหรือให้ทานอะไรเนี่ยให้อภัยเนี่ยไม่เอาโทษเนี่ย มันเป็นกุศล แต่ไม่มีตัวเราเป็นผู้ไปรองรับตรงนั้น แต่อันนั้นมีอยู่ เห็นไหม เพราะนั้นเนี่ยความที่มันเหนือชั้นน่ะเหนือคือมันเหนือขึ้นไปก็หมายความว่า ไม่มีผู้ไปรองรับสิ่งนั้นไม่มีผู้ไปยึดถือสิ่งนั้น สิ่งนั้นมีแต่ไม่มีผู้ยึด เพราะมันพ้นไป เพราะฉะนั้นหลวงพ่อพูดไม่ถูกหรอกว่าทำบุญแล้วมันต้องได้อานิสงส์ยังไงไม่รู้ไม่ต้องรู้ก็ได้เอาแค่ว่ารู้ว่าไม่มีตัวตนแล้วก็แบบแจ่มแจ้ง
มัน ไม่เจ้าค่ะเอาแค่หลุดพ้นก็พอแล้วเจ้าค่ะ
ใช่ เนี่ย สิ่งนั้นก็ทำได้ไหมเนี่ยอย่างเราอยู่ในชีวิตประจำวันใช่ไหมเราไม่พูดร้ายเราไม่พูดคำหยาบเราก็พูดดีๆ แต่ไอ้ที่พูดมันไม่ใช่เราพูดเนาะมันเป็นแค่กิริยาเนาะ เห็นไหมเป็นแค่กิริยาทางกายที่มันขยับแล้วก็เสียงออกไป ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอนัตตาหมดเลย มันไม่ใช่เรา ก็ทำหน้าที่ไปถูกต้องเนาะหน้าที่ถูกต้อง แต่ไม่ได้ยึดถือว่าไอ้ที่ทำเนี่ยเราทำ มันเป็นกิริยาของกายของจิตของความปรุงแต่ง ที่มันเดินมันเคลื่อนไหวมันพูดได้มันคิดได้มันมีความสุขได้มันเป็นสังขารทั้งหมดอ่ะ เราไม่มีจริงๆมีก็แค่สมมุติชื่อว่าเราถูกป่ะ ให้มั่นคงต่อหลักธรรมข้อนี้แล้วมันจะไม่เนิ่นช้า ไม่เนิ่นช้าคือมันถึงเลยถึงธรรมเลยในปัจจุบัน ไม่ใช่อยู่ที่นี่ก็นานเนาะบางทีไม่ได้ฟังธรรมสดๆแต่ว่าอาจจะฟังทางมือถืออะไรเนาะใช่ไหม ธรรมะสดนี่มันก็อีกอย่างมันมีชีวิตชีวาดีมันแบบกำลังปัจจุบันดีนะ แต่ถ้าเราฟังซีดีเราฟังโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันเป็นความรู้ของผู้บรรยายว่าท่านรู้แบบนั้นท่านก็พูดให้เราฟัง เราฟังก็เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดสติปัญญาและก็น้อมนำไป ปฏิบัติตามที่ได้ยินได้ฟัง แต่ถ้าเข้าใจผิดว่ายังมีเราเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้ก็เท่ากับว่า ก็มันคือมันเป็นทางเดินน่ะเนาะ แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งว่าอ๋อ ไม่มีผู้ปฏิบัติแต่ยังมีผู้เดินผู้นั่งเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่นกเขาฟังทันไหม อาจจะ ก็ไม่เป็นไรเราฟังไปเรื่อยๆแล้วก็จะเข้าใจชัดขึ้น อ่ะวันนี้ก็ให้ธรรมะเนาะก็แค่นี้